จ้าสวัสดีครับผม วันนี้ก็ภูพิงก็มาอยู่กับแม่แม่อ๋อแม่ของเขาเนี่ยครับ แม่กำไรเงินนะครับ นี่ <laughs> ดูทำอะไร ไม่สนใจแม่เลยอะลูกภูพิง นี่แม่กำไรเงินนะครับนี่ภูพิงเราเจ็บขาหลังอยู่นะครับ วันนี้มาอยู่กับคุณแม่ ดูคุณแม่เขาก็เป็นห่วงนะ อย่าหมุนนะลูก เดี๋ยวเชือกจะพันกันนะ โอ้ยเนาะ อ่ะเป็นไงคิดถึงแม่หรือยัง คิดถึงแม่ยังจ๊ะ หืม คุณแม่อยู่นั่นนะ คุณแม่อยู่ข้างหลังนะลูก อืมดู แม่ลูกกันนะฮะ อยู่ด้วยกันนะครับ รักกันก็จำกันได้อยู่นะครับ ดูภูพิงเราช่วงนี้ <laughs> ไม่ได้ขัดเลย อาบน้ำไม่มีแปรงเราไม่ได้เอามาด้วยดู ก็จะสีส้มๆ ดูแม่เขาสีดำเลยนะครับผม <laughs> พิงถอยมาเนี่ย เอาไปอยู่คุณแม่ดูครับ สนใจคุณแม่ที่ไหนนะ แต่คุณแม่เขาสนใจเขาดู ดูตูดคุณแม่ทั้งสองเชือก อืม นี่ เอ้า พอมาเจอคุณแม่ภูพิงเราก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ดู แต่เขาก็รู้จักนะครับว่าเป็นแม่ของเขานะครับ เขารู้จักนะครับ เขาก็ยัง รักกันนะครับ ดังเช่นแม่ลูกนะครับ เขารู้จักกันนะครับ ช้างนี่เขาจะจำไป ชั่วอายุขัยของเขานะครับ ว่าเขาเป็นแม่ลูกกันนะครับ ความจำเขาดีนะครับ นี่ดูตูด ตูด ตูดแม่ลูกกันดูนะครับน้องภูพิงกับแม่กำไรเงินนะครับ นี่วันนี้ก็มาได้มาอยู่ด้วยกันนะครับภูพิงเราก็มาเข้าปางใหญ่นะครับผม ดูครับ หันหน้าไปทางนู้น ดู อืม อ้าวพามาเจอแม่แล้วภูพิงหมุนทำไมลูก หมุนอย่างเดียวเลย อ่า ดู นี่ <laughs> ดูครับ นี่คิดถึงแม่ไหมครับคิดถึงแม่ไหมจ๊ะ คิดถึงอยู่เนาะ อ่ะแม่อยู่ข้างหลังนะลูก อ่ะจุ๊บคุณแม่ยังจุ๊บคุณแม่ยัง อ่ะจุ๊บคุณแม่ก่อนอ่ะเพ่มา มาอ่ะจุ๊บคุณแม่มาเพ่มา มาจุ๊บคุณแม่นู่นจุ๊บแม่ยังเพ่มาเพ่ เออคุณแม่จุ๊บก่อนอ่าคุณแม่จุ๊บก่อนดูผมยาวมากคุณแม่เขาก็ผมยาวนะอ่ะจุ๊บจุ๊บคุณแม่ยังบนสูง สูงถอยลูก อ่ะจุ๊บคุณแม่ด้วยจุ๊บหน่อยลูกจุ๊บจ้า อืมรักกันรักกัน นี่ ดูครับ อ้อนคุณแม่เขาซะละ อ้อนคุณแม่นะครับ ดูพิงอ้อนคุณแม่ดูสิ อ้อนใหญ่เลยนะครับผม เอาจุบลูกจุบสูงบนจุบคุณแม่ยังภูพิงเอาไม่สนใจจะกินเอาคุณแม่จุบเลย เอาภูพิงไม่จุบคุณแม่จุบภูพิงนะ <laughs> ดูอ้อนนะครับ ดูอ้อน โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่กำไรเงินนะครับ คุณแม่ของน้องภูพิงจริงๆนะครับ แม่แท้ๆนะครับ ส่วนคุณพ่อพลายน้อยตอนนี้ตกมันอยู่นะครับ ตกมันนะครับ อยู่ช่วงจำศีลอยู่นะครับ คุณพ่อของเขานะครับภูพิงเราเป็นช้างที่แม่แตงครับ เกิดที่นี่ ทั้งพ่อทั้งแม่ก็อยู่ที่นี่นะครับ นี่ ก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ แม่ลูกนะฮะ ก็ยังจำกันได้นะครับ ยังรักกัน ยังรักกันเหมือนเดิม หน้าคล้ายๆกันมากดู หน้าคล้ายกันมากเลย นี่นะครับ แม่ลูกนะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่ด้วยกันนะครับ ดูเบียดคุณแม่เขาดู โตจะจะโตเท่าคุณแม่แล้วนะภูพิงเราดูครับ โอเคนะครับ น้องภูพิงกับแม่กำไรเงินนะครับ พิงเพ่เพ่เป็นเพ่มา เพ่มาเพ่มา เพ่มา เพ่มาเร็ว เพ่ลูกเพ่มา เพ่มา มาเพ่มา อ่ะบนสูง bye bye หน่อย bye bye สูงสูง bye bye หน่อยจ้ะ bye bye